พ่อแม่พี่น้อง เอา เดี๋ยวเด้อ ประสบผลสำเร็จแล้ววันนี้เรา โอ้ กว่าจะขึ้นมาได้ ทุลักทุเล พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอาค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอา เอา เฮ้ยใจเย็น มาแล้ว ครับ ประสบผลสำเร็จแล้ววันนี้ พ่อแม่พี่น้องบ่รู้ว่าปลามันกินแต่ตอนใด โอ้ ปลากินเบ็ดบ่รู้เรื่องเลยครับ <laughs> เมาแต่แต่งเบ็ดอยู่ โอ้ยตัวเล็กตัวน้อยเอาผสมกันไปเรื่อยๆหาอยู่หากินตามภาษาอีสานมันเฮาเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สงสัยปลาอีหยังวะ ฮะ โอ้ยปลาน้อยปลาไอ้นั่น เฮ้ย ปลาเก เห็นบ่ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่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  โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย ได้ปลาอีหยังมันคือตัวน้อยแท้โอ้ ตัวแรกของผมครับ ตัวนี้น้อยโอ้ยมันคือตัวน้อยแท้เนาะเอาครับตัวแรกของผมตัวเล็กนิดเดียวเอง โอ้ ยหลุดเลย โอ้ยหลุดเลย มีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้วของเรามีลุ้นวันนี้ มันเป็นอันนี้บ่
ปลาดิ คันเบ็ดถึง
มีลุ้นพ่อแม่พี่น้องมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นแล้ววันนี้เอาน้ำให้เจ้าที่เจ้าทางกินเมื่อกี้นี้พ่อแม่พี่น้องเห็นผลเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่มองไม่เห็นตัว นะครับ เราอย่ามองข้าม ครับพ่อแม่พี่น้อง ปลาเมื่อกี้หลุดไปแล้วครับ มันกินเบ็ดหมากน้อยเนาะครับเนาะ หลุดไปแล้ว เขาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เขาแล้วเขาแล้ว ยัง เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมีรุ่นแล้วครับมันนี่ เขามีรุ่นแล้ว มีรุ่นนะครับมีรุ่นแล้ว บ่ ของเขามีอยู่
ในนี้มีแนวตักอยู่บ่
อันนี้ขีบ
มันต้องขีดนะ
ลงเลยลงเลย ปลากินเบ็ดแล้วดึงเข้ากอหญ้าเนาะครับดึงเข้าฟัง เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งกำลังจะลงไปเอา
เงียบไป
อุ้ย หลุดบ่ โอ้หลุดแล้วครับหลุด ครับพ่อแม่พี่น้องเฮากะ ได้ย้ายไม้ไหมเนาะ เดี๋ยวตอนนี้ก็ย้ายขึ้นมา ทั้งเทิงจากนี้น้อย เปลี่ยนหมายใหม่หมายเก่ามันนิ่งครับ เดี๋ยวก็จะ ขึ้นไปทั้งเขื่อนลำมันชาติขึ้นไปอีกนิดนึง ไปครับไปติดตามเบิ่ง ว่าหมายมันจะเป็นแบบไหนเนาะ
บ่ได้ถอดท่ออากาศอยู่ โอ้
ครับมานี่ก็ ลงเบ็ดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
ถอดหน้ากากบ่ได้เปิดหน้ากาก
วันนี้อากาศก็ดีครึ้มแน่จากน้อยๆแน่มานี่
มันโต
ก็บ่แดดบ่ร้อนปานใดครับ
ก็เตือนข้างอยู่เด้อ
หลังจากที่เฮาย้ายเนาะ ย้ายไปหลายจุดอยู่มื้อนี้ก็ได้ ย้าย 3-4 จุด
โอ้
มื้อนี้ก็ มากับ หลายทีมงานอยู่แต่ว่าคนละชุดกัน <coughs> อ่ะ อันนี้ก็ เซียนเบ็ดเฮา ผู้มีประสบการณ์สูงสุดฮะ เพิ่นว่าเพิ่นเอา สูตรเหยื่อมานี่ บอกว่าเอายาพารามากินน้ำพร้อม เพราะว่ามันปลามันกินหลายมันเมื่อยปวดแขน เอา อีกท่านหนึงก็ โทรศัพท์หาผู้สาวอยู่เนาะ
บ่เกี่ยวกันเด้ มันใช้ไฟเครื่องมัน
มันไม่ได้ตีไฟเลย
อืม
มันตายแล้ว
นั่นแหละ
ว่ามันยากกว่าเนี่ย คิดไปก่อนล่ะ ไม่ได้ยากกว่านั้น
เจ็บตะเกาะ ตะเกาะหิน
โอ้ยครับ ฝนตกมาแล้วครับโอ้ บ่มีหมุงอยู่เลย ฝนตกมาแล้วหมายที่สองของเฮานี่กะ ฝนมา
เอาเลยเนี่ย นี่เดี๋ยวเอาเลยนี่
โอ้ย เดี๋ยว ไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ค่อยๆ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 เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเอา เฮ้ยใจเย็น มาแล้ว ค่อยๆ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 มามามา มามามา มามา เฮ้ย อ๋อครับ ประสบผลสำเร็จแล้ววันนี้ โอ้ย เฮ้ย แป๊บนึงแป๊บนึง ประสบผลสำเร็จนะครับวันนี้ โอ้ สุดยอด
ยอดสุดยอด
สุดยอดเลยวันนี้เอา วางเบ็ด วางก่อน เฮ้ย โอ้ เอาวางก่อน เอาเลย โอ้นี่ครับพ่อแม่พี่น้องผลงานนะมันเนาะ ป่ามันต้องเริ่มเขาแน่นอนละมันนี่ สำหรับวันนี้ก็ คุณช่าง นายช่างเรา ฟันไปแล้วเดี๋ยวไปเอาเชือกมาให้นะ เดี๋ยวสิไปเอาเชือกมาให้เพื่อนน้องบัดนะ เชือกผูกปลา โอ้ย ไปอีกเลยบ่
ปล่อยตัว
ไปเดี๋ยวจะไปเอาเชือกมาให้วันนี้กับผลงาน นี่แหละครับผลงานของเขา นายช่างอ๋อเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยวันนี้
เยอะ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด เห็นครับเห็น
ไก่เนี่ย พัดมาฟังเบิด
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้มาเอามา มามา มา มา โอ้โห สวยงามสวยงาม สวยงามครับพ่อแม่พี่น้อง มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นเราวันนี้เอ้ย วันนี้อ้าวเอา อันนี้ของคุณช่างอ่ะคุณช่างเอา
มีทมใหญ่ มีน้อยเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะมีทมใหญ่
สวยงามเลยสวยงามเลย สวยงามเลยสวยงามเลย
นั่นมาใหญ่
เดี๋ยวนี้ โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผลงานของช่างติงนะครับวันนี้ตัวแรก เอา
นั่นมันมีทมใหญ่น่ะ
มันเป็นหยังครับพ่อแม่พี่น้อง เอาตัวแรกของผมบ่เป็นหยังหมาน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 เด้อหมานเด้อ นี่ครับตัวแรก <laughs> ตัวแรกของกระผมวันนี้ โอ้ยรองเท้าโอ้ เอา นี่ครับ ตัวแรกครับตัวแรก เอาได้สำนีก็เอาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> โอ้ความภูมิใจความภูมิใจ เอารอลุ้นรอชมกันเนาะครับเนาะอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งนายอย่าเพิ่งเบื่อกัน ครับวันนี้ทริปตกปลาหน้าดินของเรา
นี่ยังตกรถนะช่าง
ครับเอา มาแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอา เดี๋ยวเด้อ
นี่คือข้าวฟ้า
มาทางนี้ทางนี้ เอาเลย ทางนี้ทางนี้ เอานี่ โอ้สอด สอดเข้าไป สอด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  สอด สอด สอดสอดใต้สอดใต้ สอดใต้ สอดใต้สอดใต้ สอดใต้เลย อย่าเห็นสั้นอย่าเห็นสั้นสอดใต้เออนั่นดึงขึ้น เอาละครับ ประสบผลสำเร็จแล้ววันนี้เรา โอ้ กว่าจะขึ้นมาได้ทุลักทุเล โอ้โหอย่างก็ทุลักทุเลเลยวันนี้
มันอีกแล้วครับ
มันอีกแล้ว
มันอีกแล้ว
โอ้โห นี่ โอ้ยมา มา โอ้ยพี่น้องเลย
<laughs>
วันนี้ นักล่าสายอีสานห้องครับประสบผลสำเร็จครับวันนี้ โอ้ย เดี๋ยว เหลือเชือกเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวอ่อยท่านผู้ชมมาก่อนโอ้ยเมื่อย
เมื่อย
พักเหนื่อยก่อนครับ นี่ครับ ผลงาน ตัวนี้โอ้ใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่ ตีปลา
พ่อพี่น้อง มักเบ็ดน้อยๆครับเอาสวายอยู่ครับ เบ็ดตีนาดิน
ได้ปลาจะไว้3 โลกว่านี่แหละครับนี่
โอเคโอเค สุดยอดเลยวันนี้ ของเราโอ้ ยกดูหน่อย วันนี้ ฮึบ โอ้โหสุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอดนักล่าสายอีสานสุดยอดสุดยอดนักล่าสายอีสานสุดยอดกดตัวเก่า ครับก็ตอนนี้ก็ เริ่มจะค่ำแล้วเนาะครับเนาะ ยุงก็หลายอยู่ ยุงเริ่มมาแล้วโอ้พูดนะ นี่นะ เอาครับพ่อแม่พี่น้องก็ คลิปนี้เนาะครับเนาะ กับการตกปลาหน้าดิน เนาะกับการตกปลาหน้าดินเนาะ มันนี่ก็ได้พอสำนีก็เอาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ไปเชือก โอ้พันกอหญ้าเลย เอาครับ ก็ คอยติดตามรับชม EP ต่อไปเนาะครับเนาะ ว่าจะ ออกในรูปแบบใด จะพาไปสถานที่หม่องใด ก็คลิปนี้ก็ ประสบความสำเร็จอยู่ พอประมาณอยู่ แต่ว่ากว่าจะหาหมายได้ก็ เกือบจะ เข้าคอนมือ พุ่นละครับมัน กว่าจะหาไม้ได้ วันนี้ก็ โอ้กี่กิโลนะตัวนี้ ประมาณสัก3 โลได้3 โลกว่าเนาะ ไปครับ เอาขอบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ที่ติดตามนักล่าสายอีสานมาโดยตลอดเนาะครับเนาะ ทั้งที่อยู่เมืองไทยและกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ปลาซะ ฮะ เจ้าอะไรไหม
มีความสุข ความเจริญ
มาแล้ว
มั่งมีสีสุข มีเงินมีทองอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนเนาะครับเนาะ <coughs> ไปครับคลิปนี้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไป แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ
ว่าเอา ถูกมาครับ เอ๊ะ